สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งคือเรื่องระบบสายกับหลักสูตรของเทควันโดกันครับ พอดีเรามีเอกสารที่เอ่อสรุปภาพรวมไว้ค่อนข้างดีเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ไปจนถึงระดับสูงสูงเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก คือเราจะมาดูกันว่าเส้นทางการพัฒนาของคนเรียนเทควันโดเนี่ยเขาเดินกันยังไง ผ่านระบบสายคาดเอวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งกำหนดโดยสหพันธ์เทควันโดโลก หรือ ดับเบิลยู ที ที ที่เรารู้จักกันดี มันมีความหมายมากกว่าแค่สีที่ต่างกันด้วยนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ภาพรวมของสายสีต่างๆ ก่อนเลยนะครับเอ่อจากเอกสารเนี่ยก็คือเริ่มที่สายขาวใช่ไหมครับ ขั้น สิบเอ็ด
อืม ใช่ค่ะ สายขาวขั้น สิบเอ็ด
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสายแดงขั้นที่ หนึ่ง แล้วแต่ละสีเนี่ยเขาบอกว่ามีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากนะ คือเขาเปรียบเทียบกับการเติบโตของต้นไม้เนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับ
มันไม่ใช่แค่ให้ดูสวยงามนะ แต่มันเหมือนเป็นแก่นเลย ช่วยให้ผู้เรียนแบบเห็นภาพว่าตัวเองกำลังพัฒนาไปถึงไหนแล้ว อย่างเป็นรูปธรรมเลย
การเปรียบเทียบแบบนี้ดีจังเลยครับ
อย่างเช่นนะคะ สายขาวเนี่ยก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ยังบริสุทธิ์อยู่ รอการบ่มเพาะ
อืมครับ
พอเป็นสายเหลืองก็เหมือนได้รับแสงแรก เริ่มแบบเปิดใจรับความรู้ใหม่ ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนเริ่มเห็นทาง
ใช่ค่ะ ส่วนสายเขียวก็คือการแตกหน่อ เริ่มโตละ เริ่มพัฒนาทักษะพื้นฐาน
ครับ
สายฟ้าก็เหมือนต้นไม้ที่สูงขึ้นไปอีก ก็คือมุ่งสู่การพัฒนาที่สูงขึ้น ทั้งร่างกายจิตใจ
แล้วสายน้ำตาลเหรอครับ
สายน้ำตาลนี่คือความแข็งแกร่งของลำต้นแล้วค่ะ คือพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ
โอ้โห
แล้วสุดท้ายก่อนถึงสายดำก็คือสายแดง อันนี้คือความชำนาญที่ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว เหมือนอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากๆ ก็เลยต้องเรียนรู้เรื่องการควบคุมพลัง ควบคุมทักษะอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
โอ้โห การเปรียบเทียบนี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ เหมือนการเดินทางจริง ๆ พอพ้นสายแดงขั้นหนึ่งปุ๊บ ก็เข้าสู่ระดับที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงก็คือสายดำซึ่งมีตั้งสิบดังนะครับ
เอกสารบอกว่าถ้าสอบได้ระดับสายดำนะ แต่ว่าอายุยังไม่ถึง สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะเขาจะยังไม่ได้สายดำเต็มตัว
ครับ
จะได้รับเป็นสายภูมิก่อน
อ๋อ สายภูมิที่เป็นดำคาดแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสายดำคาดแดง พออายุครบ สิบห้า ปีเต็มเมื่อไหร่ ถึงจะเปลี่ยนเป็นสายดำหรือแดงตามระดับดั้งที่สอบได้ค่ะ
โอ้โห ละเอียดเหมือนกันนะครับเนี่ย เรื่องสายภูมินี่เอ่อแล้วการเรียกครูผู้สอนล่ะครับ เห็นว่ามีลำดับขั้นตามดั้งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการให้เกียรติ แล้วก็แสดงถึงระดับประสบการณ์ด้วยนะคะ คือเอกสารเขาก็ให้ข้อมูลไว้ว่ามีคำเรียกเฉพาะเลย อย่างดั้งหนึ่งถึงสามเนี่ยจะเรียกว่าเคียงซานิมค่ะ
เคียงซันนิม
ใช่ค่ะ พอเป็นดั้งสี่ถึงหกก็จะเป็นซาบมนิม
ซาบมนิม
ครับ แล้วถ้าเป็นดั้งเจ็ดขึ้นไป อันนี้คือระดับปรมาจารย์แล้วก็จะเป็นควันจังนิมค่ะ
ควันจังนิม
ใช่ค่ะ การมีลำดับขั้นชัดเจนแบบนี้มันก็สะท้อนวัฒนธรรมการให้เกียรติผู้อาวุโสในวงการเทควันโดด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า คนที่จะพัฒนาหลักสูตรของตัวเองได้ตามเกณฑ์ของ ดับเบิลยู ที เนี่ย ต้องเป็นระดับซาโมนิม หรือว่าด่างสีขึ้นไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าระบบนี้คือเน้นเรื่องการให้เกียรติ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเรื่องการสอนจริง ๆ ทีนี้พอเราเห็นภาพลำดับขั้นสายแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วการฝึกฝนในแต่ละขั้นล่ะครับ มันเป็นยังไงบ้าง หลักสูตรนี่ซับซ้อนมากไหม
อืม หลักสูตรที่ ดับเบิลยู ที เขากำหนดมานะคะ ก็จะเน้นความต่อเนื่อง คือค่อยๆ ต่อยอดกันไปจากง่ายไปหายาก องค์ประกอบหลักๆ ก็จะมีพวกเอ่อทักษะพื้นฐานการโจมตีอย่างการชก เตะถีบต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีกระบวนท่ารำหรือที่เรียกกันว่าพุมเซนะคะ
อ๋อ พุมเซ
ใช่ค่ะ อันนี้คือการฝึกท่าพื้นฐานต่อเนื่องกันเป็นชุด เหมือนเราจำลองการต่อสู้ป้องกันตัวคนเดียว นอกจากนี้ก็มีการฝึกจังหวะเข้าทำ การป้องกันหรือ self defense แล้วก็มีการฝึกต่อสู้จริง หรือ free sparring ด้วยค่ะ
ครับผม พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอย่างสายขาวกับสายเหลืองเนี่ยการฝึกมันต่างกันยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ อย่างสายขาวนี่คือพื้นฐานสุดๆเลย ก็จะเน้นเรื่องการยืน การออกหมัดง่ายๆ ท่าเตะก็ไม่กี่ท่า อย่างเตะตรง เตะเฉียง ถีบข้างอะไรแบบนี้
ครับ พื้นฐานเลย
ใช่ค่ะ พอขยับขึ้นมาเป็นสายเหลืองปุ๊บ ทักษะก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นละ ต้องมีการเคลื่อนที่ตอนเตะด้วย เช่น เดินเตะ สเต็ปถอยหลังแล้วเตะ แล้วก็จะเริ่มเรียนภูมิเซท่าแรก คือแทกึกอิวจัง เริ่มฝึกป้องกันตัวแบบง่ายๆหนึ่งจังหวะ แล้วก็เริ่มลองสู้แบบเบาๆค่ะ
อ๋อ เริ่มมีสเต็ป เริ่มมีท่ารำเข้ามา
ใช่ค่ะ พอขึ้นสายสูงๆไปเรื่อยๆ ท่าก็จะยากขึ้น ซับซ้อนขึ้น มีทั้งกระโดดเตะ หมุนตัวเตะ ภูมิเซก็จะมีหลายสิบท่าที่ต้องจำต้องฝึก พอถึงระดับสูงๆหน่อยอย่างพวกสายฟ้าสายน้ำตาลนี่ ท่าเตะจะเริ่มท้าทายมากๆแล้วค่ะ ต้องใช้ทั้งพลังความยืดหยุ่นการทรงตัวคือแบบยอดเยี่ยมจริง ๆ อย่างท่าเตะกลับหลังเนี่ย ฝึกกันเหงื่อตกเลยค่ะ
โอ้ฟังดูแล้วเหมือนค่อยๆ สร้างฐานให้แข็งแรงจริง ๆ นะครับ แล้วก็ต่อเติมความสามารถขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้พอปรับมาพูดถึงจุดสูงสุดอย่างสายดำเนี่ย เอกสารเขาให้ความหมายเชิงปรัชญาไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าสายดำคือ ความมืดเหนือแสงแห่งดวงอาทิตย์ค่ะ
อืม ความมืดเหนือแสง
ใช่ค่ะ คือมันไม่ได้หมายถึงจุดสิ้นสุดนะ แต่หมายถึงการที่เราก้าวข้ามความรู้พื้นฐานไปแล้ว ไปสู่การแสวงหาความรู้ที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม แบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ถ่ายทอดด้วย เหมือนเราเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ ให้กับคนรุ่นต่อไปนะคะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ สรุปได้ว่าระบบสายของเทควันโดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การวัดระดับทักษะฝีมืออย่างเดียว แต่มันคือภาพสะท้อนปรัชญาของการเติบโต การพัฒนาตัวเอง แล้วก็การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ จากเมล็ดพันธุ์น้อยๆ สู่ต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ให้คนอื่น
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อจากในเอกสารด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าแม้เราจะไปถึงสายดำแล้ว ซึ่งเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่โตเต็มที่แล้วเนี่ย การเรียนรู้มันก็ยังไม่จบสิ้นนะคะ ดังที่เอกสารเขาทิ้งท้ายไว้ว่า แต่ถึงอย่างไรนั้นต้นไม้ก็ยังไม่หยุดเจริญเติบโต
อืม จริงด้วยครับ
นั่นก็หมายความว่า แม้จะเป็นสายดำระดับสูงแล้ว ก็ยังต้องฝึกฝน ค้นคว้า พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุดนิ่งค่ะ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่เอ่อชวนให้มองย้อนกลับมาที่ตัวเองเหมือนกันนะครับทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ในเส้นทางการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ ของชีวิตเราล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ เนี่ย มันมีระบบสายหรือลำดับขั้นการพัฒนาแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง ที่กำลังรอให้เราก้าวข้ามไปสู่ระดับต่อไป น่าคิดนะครับ